ทับทิม หญิงแม้นเดือดจัดหลังไมค์เผยอีกมุมที่ไม่มีใครเคยรู้ หลายคนแห่ให้กำลังใจไมค์พิรัชต์หลังได้ไปยื่นร้องศาลเพื่อขอสิทธิปกครองบุตรร่วมกับซาร่า ให้ศาลพิพากษาเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายของลูกชาย น้องแม็กซ์เวลล์ เหตุที่หนุ่มไมค์ตัดสินใจยื่นร้องต่อศาลเป็นเพราะหนุ่มไมค์ไม่ได้เจอลูกชายมานานกว่า หก เดือนแล้ว และมีข่าวออกมาว่าทางด้านสาวซาร่าจะให้ลูกชายไปเรียนต่อที่ภูเก็ต และตนก็กำลังจะแต่งงานใหม่ด้วย เลยทำให้หนุ่มไมค์กลัวว่าจะไม่ได้เจอหน้าลูกชาย นั่นเอง ขณะเดียวกันเพื่อนสนิทอย่างทับทิมมัลลิกา ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ถึงเพื่อนว่า ขอความจริงจงปกป้องเพื่อนรักในทุกๆสิ่ง ใครที่บิดเบือนความจริงชี้โพรงให้ชาวเน็ต ทัวร์ลงผิดที่เก่ง ขอให้แพ้ภัยไปสักที ตลอดเวลาที่เพื่อนๆชอบบ่นชอบด่าว่าไมค์ไม่ทันคน ไมค์ไม่ทันเกม ก็ได้เห็นแล้วว่าไมค์ไม่ได้มาเล่นเกมกับใคร ส่วนทางด้านหญิงแม้นก็ได้ออกมาออกโรงปกป้องเพื่อนเหมือนกันว่า ยอมพูดจนได้แกต้องทนแบกรับทุกอย่างมากี่ปี ทุกครั้งที่โดนด่าโดนใส่ร้ายอะไรก็ไม่เคยที่จะออกมาอธิบาย มีแต่ทนให้คนย่ำยีมาตลอด วันนี้เราขอพูดความจริงในฐานะเพื่อนแก ที่ต้องเห็นคนด่าแกโดยไม่เข้าใจเรื่องราวทั้งหมด เราเห็นแล้วก็เจ็บปวดมาโดยตลอด ยิ่งไม่สามารถพูดแก้ต่างอะไรแทนได้ เพราะกระแสสังคมโง่ๆที่ชอบฟังความข้างเดียว อ่านหนังสือไม่เกินสามบรรทัด ก็สามารถมาตัดสินคนได้ทั้งชีวิต แต่ความรู้สึกที่เราต้องเจอเหล่านี้มันคงเทียบไม่ได้กับสิ่งที่แกต้องแบกรับมันมาโดยตลอด
I'm so sorry for what you have been going through. I just want you to know that I'm here for you and I will always be here for you. You are one of my kindest, most loving person I know. Love you, dear.
หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ และฝากกำลังใจถึงหนุ่มไมค์จำนวนมากเลยล่ะค่ะ